สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูตู้รถไฟเก่านะครับ ตอนนี้เรามาวัด กรอบบานนะครับสำหรับติดตั้งกระจก นะครับ ตู้รถไฟเก่าที่เอามารีโนเวทนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ คู่กันจะเป็นบาน fix นะครับ บานช่องแสง ด้านบนจะเป็นบานกระทุ้งครับ แล้วก็จะ ตรงนี้จะเป็นกระจกโค้งนะครับ คู่กัน 2 บาน 2 ด้านนะครับ จะ เป็นบาน fix นะครับ ใส่กับ ประตูบานเลื่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ด้านบนจะเป็นประตู บานกระทุ้งนะครับ เปิดด้านบน แล้วก็ด้านล่างจะเป็นบาน fix บานตายนะครับ เป็น บานช่องแสงครับ อีกด้านหนึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็จะมีประตู บาน fix นะครับ อยู่บนประตู แขวน รางแขวนนะครับ สองด้าน ตรงนี้จะเป็นประตูนะครับ ประตูเหล็กแล้วก็จะมีช่องแสงอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เรามาเช็คระยะสำหรับติดตั้งนะครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ